เดี๋ยวมาอธิบายงบดุลเพิ่มเติมนะครับ จะมาอธิบายว่าสินทรัพย์คืออะไรหนี้สินคืออะไร ทุนคืออะไร ก็คืออย่างสินทรัพย์เนี้ยก็อาจจะเป็นพวกที่ดิน พวกโรงงานที่กิจการไปซื้อมานะครับผมหรือเป็นเงินสดอะไรอย่างนี้ก็ได้หนี้สินก็คือแบบธุรกิจอาจจะไปกู้มานะครับส่วนทุนเนี่ยก็คือเงินที่เจ้าของเขาลงไป เดี๋ยวผมจะมาเขียนอธิบายให้ดู เดี๋ยวผมวาดเป็นตารางแยกอย่างนี้นะครับผมสมมุติอันนี้เป็นบจก.ดุกดิกนะครับ ตรงนี้เป็นสินทรัพย์นะครับผมอันนี้เป็นหนี้นะครับผมอันนี้เป็นทุนนะสมมุติบจก.ดุกดิกเนี่ยเขาซื้อที่ดินมานะครับผมเขาก็จะมาบันทึกในช่องสินทรัพย์เนาะอันนี้ก็เขียนไปที่ดินนะมูลค่าเท่าไหร่สมมุติ100 ล้านละกันเขียน100อย่างนี้ แต่ทีเนี้ยไอ้บจก.ดุกดิกอาจจะใช้เงินตัวเองแค่80 ล้านนะครับผมแล้วก็ไปกู้ธนาคารมาอีก 20 ล้าน งบดุลมันก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ก็คือมีที่ดินมูลค่า100 ล้าน มีหนี้สินบวกทุนก็เป็น100พอดีนะครับคือมันจะเท่ากันเห็นไหม100กับ100ทีนี้ดุกดิกมาเล่นพี่เลนบอกว่าอยากไปกู้ธนาคารเพิ่มเพื่อเอาเงินสดมาใช้นะครับผมสมมุติไปกู้ธนาคารอีก100 ล้านนะครับผม ก็จะขึ้นตรงหนี้สินตรงนี้ว่าดุกดิกไปกู้ธนาคารเป็นหนี้ธนาคารมา100 ล้าน มันก็จะมาเพิ่มตรงนี้ด้วยครับเป็นเงินสด ไปกู้ธนาคารเงินสดมูลค่า100นะครับผมแล้วเราก็มาดุลกันอีกรอบก็100บวก100ได้เป็น200นะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไร120ส่วนตรงนี้เป็น80เอา120บวก80ก็ได้เป็น200เนี่ยแหละครับก็คือที่มาว่างบดุลมันจะทำบัญชีประมาณนี้